สวัสดีครับ พบกับสื่อสาระทีมข่าวชุมชนบ้านฉางในปฏิบัติการเฝ้าระวัง ตรวจจับ พิสูจน์ทราบ และเข้าควบคุมเรือ อันมีการกระทำขัดต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเล โดยศูนย์อำนวยการการประสานงานรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือศูนย์ศรชล อันประกอบไปด้วย กองทัพเรือภาคที่ 1 กองกำกับการตำรวจน้ำ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมศุลกากร กรมประมง กรมเจ้าท่า ซึ่งจำลองสถานการณ์ให้มีเรือประมงทำการเป็นภัยขัดต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเล บริเวณนอกชายฝั่งห่างจากฝั่ง3ไมล์ทะเล โดยขั้นตอนการปฏิบัติมีดังนี้ เมื่ออากาศยานลาดตระเวนแบบดอเนีย บินลาดตระเวนตรวจพบเรือประมงต้องสงสัย จึงรายงานมายังศูนย์ศรชล ตามพิกัดเพื่อทำการพิสูจน์ทราบ เมื่อศูนย์ศรชลได้ทำการเข้ารหัสวิทยุไปยังเรือประมงต้องสงสัย ให้หยุดการกระทำอันเป็นภัย และพยายามแล่นเรือหลบหนี จึงได้สั่งการให้กองเรือผสมที่มีเรือตอ15 เรือตรวจการกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เรือตรวจการกองกำกับการตำรวจน้ำ เรือตรวจการกรมศุลกากร เรือตรวจการกรมประมง เรือตรวจการกรมเจ้าท่า และอากาศยานค้นหาผู้ประสบภัยแบบซูเปอร์ลิงก์จากกองการบินทหารเรือเข้าไปทำการตรวจค้นเรือประมงเป้าหมายในทันที เมื่อกองเรือผสมเดินทางมายังพิกัดและพบเรือต้องสงสัย ซึ่งมีเรือตอน15เป็นเรือธง ได้ส่งเรือยางโจมตีโฉบฉวยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยกำลังพลตรวจค้นจากศูนย์สงครามพิเศษทางเรือจำนวน5นายเข้าทำการยึดเรือประมง ในขณะเดียวกัน ศูนย์ศรชลยังได้จำลองสถานการณ์ให้ภายในเรือมีผู้ป่วยฉุกเฉินที่จะต้องทำการเคลื่อนย้ายอย่างเร่งด่วน จึงได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรือ หรือศูนย์สาธารณสุขที่อยู่ใกล้พิกัดมากที่สุด หรือเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางทะเลต่างๆ โดยทำการส่งผู้ป่วยด้วยอากาศยานค้นหาและกู้ภัยแบบซุปเปอร์ลิงก์ตามขั้นตอนที่ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดี ทั้งนี้ทั้งนั้น ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือศูนย์ศรชล ถือเป็นการบูรณาการการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ที่มีหน่วยงานหลักถึง 6 หน่วยงาน คอยปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันผลประโยชน์ของชาติ การป้องกันภัย ปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทางทะเล บริเวณน่านน้ำอ่าวไทยที่มีรัศมี 12 ไมล์ทะเล 300,000 ตารางกิโลเมตรกำลังถูกคุกคามจากภัยรูปแบบใหม่โดยในปีที่ผ่านมาเส้นทางการเดินเรือพาณิชย์ของไทยเคยถูกปล้นไปแล้วถึง 4 ครั้งสร้างความเสียหายต่อรายได้เข้าประเทศนับพันล้านบาทตลอดจนการคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติคอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลต่างๆการรักษาความเรียบร้อยจากการคุกคามทางทะเลซึ่งศูนย์ศรชลมีหน้าที่หลักในการประสานงานระหว่างหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องจำเป็นที่จะต้องมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ทั้งในด้านของกำลังพลและแผนที่จะเข้าดำเนินการตามกฎหมายยึดถือหลักของข้อตกลงระหว่างประเทศเป็นหลักซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในรูปแบบใหม่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาทีมข่าวชมบ้านฉางรายงานสวัสดีครับ